วันนี้ภาคเหนือก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับแล้วก็จะมีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเจอที่จังหวัดตากจังหวัดเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุดระหว่างวันเนี่ยก็คือ สี่สิบ องศานะครับร้อนหน่อยที่ลำปางกับจังหวัดตากส่วนภาคอีสานเนี่ยก็จะมีอากาศคล้ายๆภาคเหนือแหละกลางวันก็จะร้อนแต่ว่าฝนเยอะหน่อยนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์ชัยภูมิมุกดาหารนครพนมแล้วก็โคราชสูงสุดระหว่างวันอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบ องศาเจอได้ที่จังหวัดมหาสารคามลงมาที่ภาคกลางนะครับก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันมีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับที่ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีอุณหภูมิสูงสุดระหว่างวันก็ สี่สิบ องศาเจอได้ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
ขณะที่ภาคตะวันออกเช้าวันนี้อุณหภูมิลดลงมาสักเล็กน้อยครับแต่สูงสุดยังคงแตะอยู่ที่ สามสิบแปด องศาเซลเซียสครับที่จังหวัดสระแก้วขณะเดียวกันก็มีโอกาสเจอกับฟ้าหลัวตอนกลางวันมีโอกาสเจอฝนร้อยละ สิบ ของพื้นที่ครับส่วนภาคใต้เช้าวันนี้ครับจะมีอากาศร้อนตอนกลางวันครับมีเมฆบางส่วนมีโอกาสเจอฝนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับอากาศร้อนสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสได้แก่กระบี่สุราษฎร์ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะครับถ้าหากว่าออกไปแล้วเจอฝนมีโอกาสเจอคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรในขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช้าวันนี้อากาศร้อนโดยทั่วไปครับฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีโอกาสเจอฝนร้อยละ สิบ ครับขณะที่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ปทุมธานี สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ